ได้ในแต่ละวัน สมมุติเราคำนวณมาได้ว่าอย่างวันนี้เราสูญเสียน้ำอัตราการสูญเสียน้ำเนี่ยหมายถึง สูญเสียจากที่ระเหยจากดินใบคายน้ำออกไป คือเราคำนวณได้หมดเลยด้วยเครื่องตัวนี้นะครับพอคำนวณมาปุ๊บสมมุติว่าอย่างวันนี้เราสูญเสียน้ำไป100 ลิตร เราก็มีหน้าที่เติมมันกลับไป100 ลิตร แค่นั้นคือเราเสียน้ำเท่าไหร่เราก็เติมมันลงไปก็คือใช้ค่าที่เครื่องตัวนี้มันคำนวณมาให้ โดยที่เราก็อาจจะดูความชื้นดินประกอบแล้วผมจะมีปักวัดความชื้นดินอยู่2จุดแต่ตัวนี้ไม่มีเกจอนาล็อกดูผมผ่านเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าไปอ่านเลยแล้วดูจากแอปเลยว่าตอนนี้ความชื้นดินมันเป็นเท่าไหร่ ฉะนั้นผมจะดูควบคู่กันระหว่างค่าที่เราคำนวณได้ว่าเราเสียน้ำเท่าไหร่เทียบกับความชื้นดินที่มันยังอยู่ถ้าเกิดยังชื้นอยู่เราก็อาจจะยังไม่ลดหรือว่าเราลดเราก็ลดน้อยหน่อยได้เพื่อรักษาความชื้นในดินไว้ไม่ให้มันแฉะไปหรือว่าไม่ให้มันแห้งไปก็คือดูควบคู่กัน
ก็เหมือนวันนั้นที่แอปบอกไงพี่ยามการให้น้ำเนี่ย ให้แล้วกินได้ก็ให้แล้วไม่ได้กินไม่ได้
เนี่ยเราลองกันแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่ก็ ของเจ๊นะ
Water Logging
คือเรามัวแต่ไปดูความชื้นอะความชื้นว่าเฮ้ยต่ำกว่า50เรารีบให้รีบให้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวทิ้งลูกต้นเครียดแต่เราลืมมองไปว่าแต่ก่อนเจ๊จะไม่เป็นอะคือเจ๊จะคุยเอาเจ๊จะให้น้ำเนี่ยเจ๊เดินคุยอยู่โคนเลยว่าชื้นเอากระดาษชู่ไปซับดิถ้ามันเปียกแสดงว่ามันมีน้ำเจ๊ก็ไม่ให้อันนี้คือใช้ความคิดของเราก็ค่อยๆเรียนรู้
แต่ก็ยังดีนะดีกว่าใช้ความรู้สึก ยังมีเอาทิชชู่ไปซับ
เราก็ เจ๊จะเดินดูเจ๊ทุกโขเลย100 กว่าต้นเนี่ยเจ๊จะต้องเดินคุยว่าเอ๊ะวันนี้ให้น้ำรากดีไหมเจ๊ก็จะดูรากขาวหรือรากแดงถ้ารากแดงลองหาที่กรอบไหมกรอบรากไม่ดีต้องไปหาอะไรเรียกรากฮิวมิกฟูบิกอะมิโนมาใส่แล้วเจ๊มาซื้อสวนใหม่ๆอ่ะในสวนเนี่ยมีแต่เขาเอากระสอบ
อ่า
ขี้วัวไปใส่เนาะเต็มเลยเจ๊ไปคุยเอ๊ะทำไมรากทุเรียนเจ๊ไม่มีเลยวะคุยลงอีกหน่อยโอ้โหเจอกระสอบ20 ลูก
เนี่ยครับอย่างอันเนี้ยก็จะเทียบกับที่ของเชฟดู ยังไม่ถึงสีเหลืองยังอยู่สีเขียวอยู่ก็จะใกล้กันประมาณนี้เราก็จะดูได้เหมือนกัน
ใช่ อ๋อใช่
แต่ว่าไม่ต้องเดินไปดูตอนทุกครึ่งชั่วโมงแบบที่เจฟทำ
อันเนี้ยเจ๊ต้องเรียนรู้อีก
ทำเมื่อก่อนมันไม่มี
มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้พ่อ
เดี๋ยวนี้
อุ้ย
เรานี่มันรุ่นโบราณก็ไม่รู้ว่าถึงอ่ะพฤศจิกามันก็ออกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่หนูไม่
ใช่ครับ
ยังไม่ทันอะไรมัน
เถียง
สมัยก่อนเป็นงานจริงครับ
ก็ออกแล้วออกก็ออกเพียบเลย
เออผมตอนเล็กๆครับตอน
เกือบ 100%เลยเนี่ย
แต่สมัยนี้ทั้งแทบจะข่มขืนมันยังไม่ออกเลย ฉีดสารพัดอันนี้คืออะไรอะเป้
ก็
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะมาพูด
เป้อันนี้น้ำเป้มันหัวเท่าไหร่หัวเนี้ย
700
หัวนี้หัวไม่ถึงครับหัวนี้สเปคอะ450
ถึงไหม
ครับ
แล้วผมก็มีตัววัดโฟอยู่ตรงนี้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ไอ้ตัวนี้เป็นกรองอันนี้ตัววัดโฟก็คือผมวัดเลยคือปั๊มผมอะผมทำหัว450เนี่ยได้แค่ประมาณ280คือเขาก็จะมีสเปคใช่ไหมครับว่าหัวเนี้ยจะต้องแรงดันเท่าไหร่มันถึงจะได้สเปค450
อืมอืม อืมอืม อืม
แต่ด้วยปั๊มเราอะมันไม่ถึงก็จะได้ประมาณ280 300อยู่แค่นี้
ใช่ปั๊มกี่แรง
ปั๊มที่นี่15แรง
อุ้ยคุยกับเจ๊ไม่ได้อะ
เท่าไหร่สองแรง
เจ๊ใช้แรงครึ่งกับสองแรง คุยเจ๊ไม่ได้อะเรื่องน้ำเรื่องความแรงเนี่ย
<laughs> ไม่ก็คือจะบอกว่าพอเราวัดเรารู้โฟลว์แล้วใช่ไหมครับเรารู้ว่าอ๋อที่เราลดไปเนี่ย
เออ
มันได้กี่ลิตรคือเราไม่ได้สนใจว่าลดกี่นาทีเราสนใจว่าลดแต่มันได้กี่ลิตรเราคำนวณแล้วว่ามันเสียไป100ถ้าจะเว้นวันเราก็ลด
อือ อือ
100หรือจะตามช่วงจะคูณ1คูณ 0.8 คูณอะไรที่เราคุยกันก็ได้
เพราะว่าปั๊มเจ๊ต้องเอาตามการไฟฟ้า
เหรอ
บางวันไฟตกเจ๊ก็เปิดแรงขึ้น
อ๋อ
บางวันไฟดีเจ๊เปิด2ตัว
ครับ
ดีขึ้นตรงกลางๆหน่อยก็เปิดได้2แรงตัวเดียว
ของป๊อปนี่ที่สวนก็ติดหมดแล้วใช่ไหม flow meter ติดหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้รดน้ำตามค่าที่เป้คำนวณ ETO มาให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ประหยัดน้ำไหมเจ๊ถาม
ประหยัดน้ำไหมมัน
คือไม่ใช้น้ำฟุ่มเฟือยไหม
ไม่พุ่มครับไม่พุ่ม
ถ้าคนปกติทั่วไปเขาก็ใช้น้ำฟุ่มเฟือยนะ2เข้า3ก็2เข้า3ทั้งปีเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
วันแล้วพอไปถึงวันเว้นวันกับวันเว้นวันไม่รู้ได้กินหรือกินได้ไม่รู้
ได้รถครับเจ๊ได้รถ
โอ้ยน้ำเจ๊เต็มบ่อเลยไม่มีแห้งอ่ะ
ได้รถ
ปีนี้มีคนที่ตะวันออกมีคนลดจนน้ำหมดสระแล้วก็ไม่ได้ดอกมาหลายสวนนั่นนะ
ใช่ ใช่แม่
คือลดเด็กก็ไม่เข้าใจไง
ใช่พี่ยาม อืม
เขาคิดว่าเฮ้ยมันต้องกินน้ำเยอะนะเขาต้องกระแทกน้ำกระแทกน้ำ
คือคนอ่ะจะไปยึดติดคนนี้ ได้ยินมาตั้งแต่ไหนเนี่ยใครจะพูดทุเรียนอ่ะมันอดน้ำไม่ได้นะแต่อย่าลืมว่ามันชอบน้ำแต่มันก็ไม่ชอบน้ำแฉะพอน้ำแฉะปุ๊บมันไม่มีออกซิเจนในโคนมันก็กินไม่ได้คือกันแหละ
ครับ ครับ
ตอนไปทำมาถ้าเกิดรากช้ำก็ติดไฟท็อปอีกที่รากมันช้ำๆอ่ะบางทีไปทำอะไรมันรากมันช้ำๆมันก็ติดพวกท็อปพวกอะไรเนี่ยติดจากรากนั่นแหละ
ครับ ครับ
มองแล้วว่าคนน่ะเขายังไม่เข้าใจยังไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์ในการทำสวนเขาใช้ความรู้สึกแต่คนโบราณคือ
ครับ ใช่
สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นน่ะอย่างนั้นน่ะ
ใช่
อ่ะเอางี้ ถ้าเช้ามาเห็นดินแบบเนี้ยรดน้ำไหมเนี่ยวันนี้
เจ๊ จะคุยลงไปอีกหน่อย
นี่คือรดเมื่อวานนะเนี่ย
ใช่
นี่ดินนี้คือรดเมื่อวาน
แต่
ผิวนี่แห้งแกร่ง
ใช่แต่ก็ต้องดู
แต่ข้างล่างชื้นข้างล่างชื้น
ข้างล่างเขามีความชื้นอยู่แต่เราก็ต้องดูของเราอาจจะไม่เหมือนของเป้ของเป้อาจจะไม่เหมือนของพี่ยามอย่างเงี้ย
ใช่ที่ ใช่ไม่เหมือนกัน
คือคนลอกการบ้านทุกสวน
ล
ถามคำเดียวเลยว่าให้น้ำกี่ชั่วโมง
อกกันไม่ได้
ใช่นะ
ใช่
แถวแถวนู้นก็เป็นงี้ปะ
อันเนี้ยลูกรังดีเนี่ยพ่อ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ดอกก็
ลูกรังโศกดี
ซึมดีด้วย
ใช่ซึมดีด้วยเนี่ย
ถามไง ครับ
จะดูว่าหน้ามันแห้งไวหน่อยแต่ว่าข้างล่างอ่ะยังชื้นอยู่
คือพอมีเครื่อง
ใช่
ยังได้ก็เนี่ยเดี๋ยวดูจากค่าที่
วัดเองอะมัน
เนี่ย
จะเห็นชัดเจนขึ้นนะ
เราปักไว้อ่ะ
ดูรากดีเห็นป่ะเนี่ยรากขาวจั่วเลย
ส่งต่อ
เนี่ย
โปรแกรมที่เป้คำนวณไง ETO อ่ะ
เหรอ
จริงครับ
นี่คนคำนวณคนนี้ไม่ใช่พี่พี่มา เข้าใจหลักการแต่ว่าทำโปรแกรมไม่ได้
เป็น อันนี้เขาเรียกเป็นสื่อกลาง
เราเป็นสื่อกลาง
พี่ยามเป็นสื่อกลางให้ชาวสวนรุ่นใหม่ๆได้รับรู้ ให้คนที่อยากไม่รู้จะไปหาความรู้ที่ไหนหาอย่างเงี้ยที่ไหนเขาก็ไม่รู้นะแต่แอปไม่รู้จักพี่ยามแอปก็ไม่รู้ก็ยังให้น้ำ2เข้า3 3เข้า2วันเว้นวันอยู่นั่นแหละปีแล้วละโล11 โล
ฮะ
ขนุนนะมาเลนะมัน
เหรอ
11 โลพี่ยาม
ไม่ใช่ทุเรียน
11 โลอ่ะ
นี่แหละเขาบอกว่าพอทุเรียนมันเริ่มเบ่งลูกมันกินน้ำทุกวันเลยนะโอ้โหอัดใจเลย ปั๊มน้ำบาดาลเป็นว่าเล่นเลยค่าไฟ 5,000 อ่ะเนี่ยตอนนี้ 2,000 กว่าบาท
แต่ปีนี้สวยทุกลูก
สวยทุกลูก
ไปนี่หนุ่มๆหมายว่าตามมาเกาะรถเจ้เลยอ่ะ
อ่าดิ
ถ้าใส่ไปนี่นะเลี้ยงให้เห็นทุกลูกเลยเราไปถึงบอกมันเลยมึงใช้สายตาเลี้ยงให้ครบทุกลูกเลยนะมึงบอกราคามา <laughs> นี่ปีนี้เราต้องเล่นแบบนี้
ไม่รู้ ที่ใต้เขาขายเนี่ยที่ตะวันออกมันจะมีแบบไปตลาดกลางใช่ป่ะแล้วก็เราก็ขับรถไปอ่ะแล้วคนมันขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาเลยโอ้ยไปเฮ้ยเขาหนีไปทางนี้ไหมอะไรเงี้ย
เมืองสูงอ่ะ โอ้ย สองคนกับลูกสาวอ่ะมันยิ่งบิดเรายิ่งหนีโอ้
เออ เออมันโอ้ยมันขี่
ย
ที่ชุมพรเหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกัน
เหรอเว็บพวกรถ 150อ่ะทีเอ็นแม็กพี
ขี่ M Max อะไรพวกนี้มา ไล่มาเลยครับ
โอ้โห
พีซีก็ขับ
เหมือนกันเหมือนกัน
แม่ชูหน้าเอ้ยเห็นเลย
มาเงี้ย
สองคนกับลูกสาวขำกันตลอดทางค่ะกูมีกูไม่เรียกมึงกูมีตัวเรียก
พวกจับเขียวมือเปล่า จับไปเราแล้วก็ขายปั๊บตรงนี้
เป็น 10 คันนะวิ่งไล่ตาม
ดีเลยตาโอ้
เป็นอะไรที่สนุกมากปีนี้ถ้าขายทุเรียนกันอย่างฮาขออย่างเดียวตัดให้แก่ให้รุนแรงเนี่ย
เออ